ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบบ่อทราย บริเวณลำน้ำแม่ยาวครับหมู่ที่ 7 บ้านนานโป่งหานตำบลใหม่พัฒนาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับก็พื้นที่ประมาณ 4 ไร่ หลังจากได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าบ่อทรายแห่งนี้อยู่ในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ยาว แม้ว่าจะหมดสัมปทานไปแล้ว แต่ว่าช่วงที่ผ่านมามีกลุ่มนายทุนเข้ามาลักลอบดูดทรายครับ จากการตรวจสอบไปเจอกองทราย แท่นคัดแยก สิ่งปลูกสร้างกระจายอยู่ในเขตป่าสงวนจริง ๆ และพบว่าไม่ได้มีการยื่นขออนุญาตทำประโยชน์ ไม่ได้ขออนุญาตอาศัยในพื้นที่ดังกล่าวจากกรมป่าไม้ แล้วก็ไม่พบหลักฐานการขออนุญาตด้วย หรือว่าสิทธิการใช้พื้นที่ป่าที่มีการขุดลอกและครอบครอง แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่มีใครอยู่เลยครับไม่พบผู้กระทำผิด คาดว่าน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ไหวตัวทันครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงเข้ายึดพื้นที่ดังกล่าวไว้ตรวจสอบอย่างละเอียด เพราะว่าถือเป็นการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พศ 2484 และพรบป่าสงวนแห่งชาติ 2507 นะครับ ก่อนที่จะแจ้งความกับตำรวจ เพื่อสืบสวนหาผู้กระทำผิดต่อไปครับ